คือนางอยากออกไปข้างนอกมาก ถ้าเปิดประตูไปแล้ว ถ้าเราไม่ออกไป นางก็จะไม่อยากออกไป พอดูตอนเปิดประตูนะ เปิดประตูละ นางวิ่งไปละ วิ่งไปละ วิ่งไปละ นางก็จะเป็นนั่งรอเรา นั่งรอแบบหน้าตาน่าสงสาร ถ้าเรามาแล้วปิดประตู นางไม่ได้ไปไหนนะ เดี๋ยวรอปิดประตูแป๊บนึง นางก็จะกลัวแบบกลัวเราไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ย นี่วันนี้นางไม่ยอมเข้ามา นี่นางไม่เข้ามาจริงๆด้วย วันนางลงไปแล้ว วันนี้ผิดคาด ทุกวันนางจะ ถ้าไม่เห็นเรา เปิดประตูมานางก็จะเดินตามเราเข้าไปในบ้าน เพราะนางจะกลัว กลัวแบบเราหนีออกไปหน้าบ้าน จะนอน รกมาก เก็บไม่ไหว อันนี้ช่วง หลังบ้าน อันนี้เตา ปิ้งบาร์บีคิว ถ้าหน้าหนาวหน้าหิมะก็ไม่ได้ใช้เตานี้ใช้แต่ในบ้าน อันนี้ก็คือแปลงผัก ผักจะเขียวมาก ปีนี้ทำดี ทำพื้นที่น้อยแต่ว่า คุณภาพเยอะเหมือนปลูกผักได้เยอะ แล้วก็ ไม่มีหญ้ามีแต่ผัก เมื่อปีที่แล้วปลูก เมื่อปีที่แล้วปลูกเต็ม เต็มแปลงนี้เลย เต็มไปหมดเลย หญ้าซะส่วนใหญ่ก็ตรงนั้นก็ตรงนี้นี่ ก็ปลูกเยอะ กินไม่หมดก็เน่าทิ้ง วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตก ตกมานิดนึง เสียงอะไร ปีนี้กระต่ายจะไม่เข้าหลังบ้าน เพราะว่ามีหมา มันได้กลิ่นหมา มันก็จะกลัว มันก็จะไม่เข้ามา เดี๋ยวมันจักรยาน ตรงนี้เมื่อปีที่แล้วเป็น อ่างน้ำร้อน หรือออก เดี๋ยวจะทำใหม่ อันนี้ห้องข้างใน ห้องข้างในก็จะประมาณนี้ อันนี้ชั้นล่าง ห้องข้างในชั้นล่าง ก็จะรกๆหน่อย แต่วันนี้ก็ ก็เก็บบ้าง อันนี้เครื่องวิ่งออกกำลังกาย ซึ่งแน่นมาก ในห้องฟิตเนสแน่นมาก อันนี้ก็จะเลี้ยวมาด้านนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนส มันก็จะรกๆแบบเนี้ย เด็กผู้ชายอะเนาะ ก็จะ เวลาเพื่อนเข้ามาเขาก็จะมาคุยมาอะไรกันมา มาดื่มมาอะไรกันนั่งคุยกันในนี้ ก็จะเป็นหุ่น เปิดไฟนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้ เครื่องออกกำลังกายมีครบ แต่ว่า ต้องรื้อๆหน่อย ใครจะใช้ก็รื้อเอา ใครจะใช้ส่วนไหนก็รื้อเอา อันนี้ก็จะเป็นพวกต่อยมวย พวกมวย อันนี้จะพวกเป็นพวกน้ำหนัก ก็จะรกๆ ก็จะออกทุกวันกำลังกาย จะไม่ออกเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องซักผ้า อันนี้เครื่องซักผ้าเครื่องปั่นแห้ง อันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำชั้นล่าง เวลาแขกมาหรือใครมาก็จะเข้าห้องน้ำ ชั้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวจะใหญ่มาก นี่คือห้องครัวหมดเลย ห้องครัว นี่ไมโครเวฟ อันนี้พวกตู้เก็บ พวก
Three sixty News are getting up to twenty-three this afternoon.
ข้าวเก็บของ อันนี้จะเป็นพวก
Will feel like twenty-nine.
ขนมพวก
U V index of eight or very high.
ผล พวก อาหารกระป๋อง
It's eighteen right now. The support brought to you by Trevor Shaw, RE/MAX, Hallmark, J Realty.
เต็มชั้นนี่หมดเลย แต่จะรกๆ จะเป็น จะเป็น
ninety-five News is next.
เป็นประมาณนี้
Trevor Shaw here. It's another year with new challenges, and we love a challenge.
อาหาร หมดเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เครื่องชงกาแฟ
If you're thinking of buying or selling a home in twenty nineteen, give us a call and we can get you started on one of our hassle-free programs to help you succeed in your real estate goals.
อันนี้จะ เป็นเครื่องชงกาแฟ ชงสด อันนี้จะเป็นเครื่องชง กาแฟแบบ เป็นถ้วยๆ ง่ายสะดวก
And remember, our no-cost-to-you renovation and one-year guaranteed purchase programs.
พวกนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่ม ส่วนมากโอวัล ตินพวกเครื่องดื่มกา แฟกาแฟอะไรเงี้ย
Call me direct for details at seven oh five,
อันนี้ก็จะเป็น
seven nine one, five zero zero four.
ซิงค์ล้าง จาน น้ำก็จะเป็น
The Trevor Shaw Team of RE/MAX Hallmark J.
อัตโนมัติ สัมผัสปุ๊บ
Here's what Barrie's talking about. An Oro-Medonte teen in hot water with the law following a traffic complaint in Parry Sound.
เปิดปิด เปิด ปิด
O P P getting the call of a possible impaired driver last night, tracking down the suspect vehicle on the four hundred near Forest Street.
อันนี้จะเป็นเครื่อง ล้างจาน เครื่องล้างจานเดี๋ยว ตอนนี้ทำงานอยู่เลย เปิดเปิดให้ดูไม่ได้ อันนี้จะเป็นพวก บรรดาเครื่อง
nineteen-year-old man facing charges including resisting arrest and impaired operation cocaine possession.
ปั่นเครื่องปั่น สารพัด อันนี้จะเป็นชั้นเก็บถ้วยเก็บจาน
Some good news from Toronto. Reports indicate South Simcoe Police have located twenty-four-year-old Sabian DeLong.
ชั้นนี้ก็จะ เป็นพวกเก็บ แก้ว
He was last seen in Bradford on Monday afternoon.
ชั้นนี้จะเป็นพวก แรปพวกฟอยล์
Bombshell in Washington, Labor Secretary Alexander Acosta resigning amid renewed scrutiny of his handling of a two thousand eight secret plea deal with Jeffrey Epstein.
ชั้นนี้จะเป็นพวก ถาด ชั้นนี้จะเป็นกระทะ อันนี้จะเป็นเตาอบ
Epstein is accused of sexually abusing t- dozens of underage girls.
อันนี้จะเป็น เตาอบ พวกอบ ไก่อบขนมอบอะไร
Acosta's resignation is effective in seven days.
อันนี้ก็จะเป็น เตาแก๊ส แก๊สจะ ประมาณนี้
Off-leash dog park at Sunnidale set to be closed for a year.
อันนี้ก็จะเป็นพวก เก็บพวก พลาสติกเก็บ
City of Barrie has some big plans, including installing two new bridges and a new trail.
พวกถาดที่มันเป็นเอ่อ เป็นที่มันแตกเป็น อะไรเงี้ย
Crews will also get some trails reopened.
อันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาเครื่อง
Barrie dog lovers can take their four-legged friends to the off-leash park near the Barrie Molson Center.
ปรุง เครื่อง ปรุงจะเยอะมาก เครื่องปรุงจะประมาณนี้เลย
On Dandy Weekend continues in Toronto. A reminder, if you're going down to the Ontario capital, there are closures in place in effect for Strachan Avenue, Bleak Street,
นี่จะเป็น เครื่องปิ้งขนมปัง ตาม เนาะเครื่องปรุง เครื่อง ปรุงจะเยอะมากจะ ลามมาถึงข้างล่าง
Boulevard and British Columbia Drive.
อันนี้จะ เป็น
The roads are expected to reopen on Sunday next.
ตู้ฟิต ซื้อของมาก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแพ็คๆมาอย่างเงี้ย อันนี้ เรา
Blue Jays and Yankees in lacrosse.
ซีนเอง อันนี้ซีนเองซื้อเนื้อมาชิ้นใหญ่ๆก็มา
Baycats home to the Toronto Maple Leafs and other local ball.
ซีนเป็น
Angels welcome in the Bolton Dodgers.
ต่อคนต่อมื้ออะไรอย่างเงี้ย
Baseball tonight, Junior C lacrosse playoffs and Yankees against the Warriors.
อันนี้อันนี้จะสั่งมา อันนี้พวกสั่งมา พวกเนื้อไก่เป็ด ไก่
Bulldogs in Winnipeg to take on the Blue Bombers in football.
อันนี้
Varsity Lions in the gridiron
ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นอาหารแช่แข็งหมดเลย
This afternoon, a high of twenty-three, Humidex of twenty-nine, U V Index eight or very high.
ช่วงนี้จะ เป็นอาหารแช่แข็งไอศครีมเป็น พวก มะเขือเทศเป็นอะไรอย่างเงี้ย
Clear tonight down to sixteen, mix of sun and clouds tomorrow.
อันนี้ช่องนี้ อาหารแช่แข็งหมดเลย
Chance of showers with the risk of a thunderstorm as well, and a high of twenty-seven will feel like
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้แช่
thirty-five, U V Index nine or very high.
ก็จะ เป็นพวกกับข้าวที่เรากินไม่หมด
Sunny at twenty-six, Sunday, Monday sunshine, twenty-eight.
แล้วก็มาแช่แช่แช่ตู้เย็นไว้ จะเก็บประมาณวันสองวัน ก็ จะแน่นมาก
sixteen right now in Collingwood, eighteen in Alliston, eighteen in Barrie.
ก็จะมี ทั้งเบียร์ทั้ง ก็จะมีพวกเครื่องปรุงที่เราเปิดแล้ว ก็จะมาแช่ตู้เย็นไว้ด้วย
Follow on social at Barrie three sixty.
จะมีพวกชีสพวกอะไร อันนี้พวกน้ำผลไม้
Legendary Lunch.
อันนี้พริกแกง อันนี้พริกแกงของเรา เองพริกแกงของเราเอง
Uh, very good restaurants, three stars in it. Really? The Rock ninety-five Legendary Lunch.
อันนี้ก็เครื่องดูดฝุ่นจะมีสองตัว
All right, the roads are still already busy through uh, Barrie uh, northbound four hundred.
ตัวนี้จะซื้อ มาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ
We're gonna go back this day fifty years ago, summer night in nineteen sixty-two.
บาง วันก็จะสะอาดเรียบร้อยมาก บางวันถ้ามี
Mick Jagger on vocals, guitarist Brian Jones and Keith Richards, pianist Ian Stewart, and bassist Dick Taylor.
ของสั่งมา อันนี้พวกของ ที่ทำงานเขา ทั้งนั้นเลยที่ ใช้ในการทำงาน แล้วก็จะรกๆ ตั้งๆไว้ก่อน
The drummer, uh, it was either Tony Chapman or maybe Mick Avory.
อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อีกตัวหนึ่งจะเป็นเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็จะ เป็น
Um, still up for debate as to the little bit of memory that was <laughs> put together for this.
นั่งคุยกัน นั่งดื่ม นั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะ เป็นตู้แช่
fifty years ago today, it was Brian Jones who called up the local newspapers to let people know about the gig that was going to happen that night for the, uh, the Marquee Jazz Club in London, England, July twelfth, nineteen sixty-two.
จะมี เหล้ามีเครื่อง ดื่ม บางครั้งก็เต็ม ตู้บางครั้ง ก็กินจน หมด อันนี้ก็จะเป็นพวก เก็บช้อน
He didn't have a name for the band,
เก็บเขียง เก็บมีด
so his eyes went apparently to the first song on a nearby L P, The Best of Muddy Waters, Rolling Stone, Legendary Lunch, Rock ninety-five.
อันนี้จะเป็นพวกหม้อ ก็จะมี อันนี้จะเป็น พวก ถ้วยพวกขนมปัง พวกของกินของอะไร ของใช้ของอะไรเขา อืม อันนี้ก็จะลามลามมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกล่องกาแฟ อันนี้จะเป็นพวกอาหารเสริมทั้งนั้นเลย อันนี้อาหารเสริมทั้งนั้นเลย จะเป็นพวกโปรตีน เป็นอะไรของแต่ละคน ใครอยากกินตัวไหนก็สั่งมา เราอยากกินยี่ห้ออะไรเราก็สั่งมา อันนี้จะเป็นอาหารหมา อ๋อ อันนี้ อันนี้จะให้ดู อันนี้ซื้อมาจากเชียงใหม่ ซื้อมาจากไทยนะเนี่ย ตัวเนี้ย จะเป็นพวกนี้ อันนี้ซื้อมาจากไทย เป็นพวกเก็บเหล้า แก้วเหล้า นี่จะเป็นเก็บแก้วเหล้า สั่งมาจากไทยเขาประมาณเดือนครึ่ง เขาไปเที่ยวแล้วก็สั่ง แล้วตัวเองกลับมาก่อน แล้วก็รออีกประมาณเดือนครึ่งของก็ส่ง ก็ดี สวยดี จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีห้องใต้ดินด้วยนะ เฮ้ยทำไมล็อกอ่ะ ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน ตอนมาใหม่ๆกลัวมากเลยห้องใต้ดินเนี่ย นี่เลย อุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ในห้องใต้ดินหมด เครื่องไม้เครื่องมือ นี่พวกเครื่อง อันนี้เครื่องทำความเย็นเครื่องทำความร้อนข้างในนั้นก็จะเป็นพวกลูกบางทีลูกชายเขาจะลงมาตีกลองตรงนั้น ถ้าช่วงไหนที่ว่างจะเป็นหน้าหนาวก็จะตรงนี้ก็จะมีเวลาว่างเขาจะเก็บเรียบร้อยเลย เพราะเราเก็บไม่ถูกว่าจะเอาอะไรทิ้งเอาอะไรไม่ทิ้ง จะเป็นประมาณอันนี้คือห้องใต้ดิน น่ากลัวมาแรกๆกลัวเลย พาไปดูข้างบน อันนี้ทางขึ้นก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ขึ้นชั้นบน เอา อีนางหมา เปิดประตูให้หมาก่อน อันนี้คือเขาอยากเข้าบ้านแล้วเขาจะเห่าเรียก ปิดไฟนิดนึง ประหยัดไฟ มันก็จะวิ่ง จะพาไปดูข้างบน จะมีสามชั้น อันนี้คือข้างบน เปิดไฟนิดนึง ก็จะมีชั้นบนขึ้นไปด้วย คือชั้นบนจะไม่โชว์หรอก มันรกมาก เป็นที่ลูกชายเขานั่งเล่นนั่งอะไร อันนี้คือห้องลูกชายคนโต อันนี้คือห้องลูกชายคนเล็ก อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเขาสองคน อันนี้จะเป็นห้อง เรากับสามี จะเป็นประมาณนี้ ห้องเรากับสามีก็จะเป็นประมาณนี้ มีอ่าง อ่าง ตอนนี้หน้าร้อนก็ไม่ใช้ ถ้าหน้าหนาวก็จะจะไปแช่น้ำร้อน อันนั้นก็จะเป็นที่อาบน้ำ แต่อันนี้สามีเราก็ไม่ค่อยใช้กับเราหรอก เขาขี้เกียจปรับ ปรับก๊อกน้ำ เพราะว่าเราเตี้ย เราต้องปรับต่ำ เวลาเขาจะอาบ เขาขี้เกียจย้ายขึ้นย้ายลง เขาก็ไปอาบกับลูกชายเขา ก็จะเป็นพวกแปรงอันนี้โต๊ะ โต๊ะไว้ตัดผม ซื้อมาไว้เวลาตัดผมให้เขาตัดผมให้ลูกชายเขา บางทีก็มีเพื่อนเข้ามาด้วย อันนี้จะเป็นตู้อบซาวน่า เอาไว้ในห้องนอน เตียงนอนก็จะประมาณนี้ ไม่สวยหรอก จริงๆชอบสีชมพู ก็มีสี จริงๆแล้วเขาใช้สีน้ำตาล เราไม่ชอบสีน้ำตาลก็เลยไปหาไอ้สีขาวมา ก็ไม่ได้ซื้อใหม่เนาะ จะประมาณนี้ อันนี้โต๊ะทำงาน อันนี้จะเป็นพวกเครื่องปริ้นเครื่องอะไรเกี่ยวกับทำงานของเขาแหละ อันนี้ด้านข้างก็จะเป็นนี้ ในโซนนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผงเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็รกปิดไว้ก่อน เป็นมุมๆประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือเปิดประตูไป ก็จะเป็นประมาณนี้ ที่นั่งเล่น มีที่นั่งเล่นนะ แต่เขาไม่มีเวลาหรอก เขาทำงานช่วงหน้านี้ น่านั่งมากเลย นั่งก็จะมีดอกไม้ ก็จะมองนู่น มองเห็นแบบไกลๆ นั่งดูคนเดินไปเดินมา แต่แฟนก็ไม่ได้มีเวลาหรอก อันนี้ก็ทำ อันนี้คือสร้างเมื่อปีที่แล้ว ก็จะมองไปข้างล่างก็จะเห็น อันนี้จะเห็นสวนผักเห็นนู่นเห็นนี่ พอมีระเบียงตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ ขึ้นมานั่งตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ปล่อยว่างเลย ตอนนั้นยังไม่มีหลังบ้านเนาะ เขาก็จะ เราก็จะมานั่ง ดื่มเบียร์กันตรงเนี้ย สองคน บางทีลูกเขาก็จะขึ้นมานั่งคุยด้วย ปีนี้ไม่อะ ปีนี้มีที่นั่งเยอะ ตรงนี้ก็เลยเหมือนว่างๆ ปิดไว้ก่อน เพราะหน้านี้มันหน้าร้อน ต้องเก็บแอร์ไว้ แอร์ไม่พอจะซื้อพัดลมมาเปิดอีกตัวหนึ่งเนี่ย พัดลมเปิดดูดอากาศ อยากให้ชมแค่นี้แหละ รกมาก ไม่รู้จะเก็บตรงไหน วันไหนขยันก็เก็บจนเลี่ยม แต่ ก็เก็บเฉพาะ ส่วนนอก ไม่ได้ก้าวก่ายในห้องนอน ลูกชายเขาก็เก็บเอง อันนี้ของที่สั่งมาเมื่อวานนี้เขาก็จะมาส่งกลางวันเราก็จะมีอะไรทำ เดี๋ยว เขาจะส่งสั่งของมาค่ะ ของที่ทำงานเขาจะไม่ขับรถไปซื้อเองนะ เขาจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตแล้วมันจะมาส่งที่บ้านเราต้องเซ็นรับของ ของก็จะประมาณอย่างนี้ บางทีก็มาชิ้นใหญ่ๆ ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ